โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดยนางสาวอมรรัตน์เขตคาม ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับ teacher นี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาทบทวนบทเรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ ใช่แล้วค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกันนะคะ วัตถุชนิดเดียวกันสามารถนำมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น กำแพงบ้าน มีก้อนอิฐหลายๆก้อน ประกอบเข้าด้วยกัน และสามารถนำก้อนอิฐจากกำแพงบ้านมาประกอบเป็นพื้นทางเดินได้ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็น ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอการสอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็น และก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาลับสมองกันก่อนนะคะ เช่นเคย student สามารถตอบคำถามไปพร้อมๆกับ teacher ได้ โดยที่ไม่ต้องเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ ลับสมอง number one วัสดุชนิดใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติ วัสดุชนิดใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติ กอไก่ เชือกฟาง ขอไข่ แก้วน้ำ คอควาย ไม้ Number two ข้อใดคือวัสดุที่ใช้ทำมีด ข้อใดคือวัสดุที่ใช้ทำมีด กอไก่ โลหะ ขอไข่ แก้ว คอควาย ยาง Number three ข้อใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งหมด ข้อใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งหมด กอไก่ ก้อนหิน แก้วน้ำ ขอไข่ แก้วน้ำ ดินเหนียว คอควาย ดินเหนียว ไม้ Number four วัสดุสังเคราะห์ในข้อใด ใช้ไม้เป็นวัตถุดิบในการผลิต วัสดุสังเคราะห์ในข้อใด ใช้ไม้เป็นวัตถุดิบในการผลิต กอไก่ กระเบื้อง ขอไข่ กระดาษ คอควาย เชือกฟาง และ Number five ข้อใดต่อไปนี้ เมื่อโดนความร้อนจะไม่หลอมละลาย ข้อใดต่อไปนี้ เมื่อโดนความร้อนจะไม่หลอมละลาย กอไก่ เทียน ขอไข่ ดินน้ำมัน คอควาย ดินเหนียว เสร็จแล้วเรามาดูเฉลยลับสมองกันนะคะ student เฉลยลับสมอง Number one วัสดุชนิดใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติ เฉลย คอควาย ไม้ Number two ข้อใดคือวัสดุที่ใช้ทำมีด เฉลย กอไก่ โลหะ Number three ข้อใดเป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งหมด เฉลย คอควาย ดินเหนียว ไม้ Number four วัสดุสังเคราะห์ในข้อใดใช้ไม้เป็นวัตถุดิบในการผลิต เฉลย ขอไข่ กระดาษ Number five ข้อใดต่อไปนี้ เมื่อโดนความร้อนจะไม่หลอมละลาย เฉลย คอควาย ดินเหนียว เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ student ลับสมองมีทั้งหมด ห้า ข้อ student ตอบกันถูกทั้ง ห้า ข้อเลยหรือเปล่า เก่งกันมากๆเลยค่ะ เมื่อเราลับสมองกันเสร็จแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็น นักเรียนหลายคนคงชอบรับประทานช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตมีรสหวานและอร่อย แต่ช็อกโกแลตมักจะหลอมเหลวได้ง่าย นักเรียนคิดว่าสิ่งใดที่ทำให้ช็อกโกแลตเกิดการหลอมเหลว ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่ทำให้ช็อกโกแลตหลอมเหลว คือความร้อนที่ได้จากไฟ และความร้อนที่ได้จากอากาศ เมื่อให้ความร้อนหรือทำให้วัสดุร้อนขึ้น วัสดุบางอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือสถานะได้ เช่น ช็อกโกแลต เทียนไข เมื่อได้รับความร้อน จะเกิดการหลอมเหลวจนมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไป และเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว นอกจากนี้เมื่อให้ความร้อนหรือทำให้วัสดุร้อนขึ้น วัสดุบางชนิดอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสีได้ เช่น ไข่ได้รับความร้อนโดยการต้มหรือทอด ไข่ขาวใสจะมีสีเปลี่ยนเป็นสีขาว ไม้หรือหญ้า เมื่อถูกเผาจะเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่าน และยังมีวัสดุบางชนิด เมื่อลดความร้อนหรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุบางชนิดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น น้ำหวาน เมื่อถูกทำให้เย็นลง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ จากของเหลวเป็นของแข็ง หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จากของเหลวที่มีรูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนเป็นของแข็งที่มีรูปร่างคงที่ เป็นยังไงกันบ้างคะ student พอจะเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นแล้วใช่ไหมคะ และเช่นเคยค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ มีชวนจำด้วยนะคะ student ชวนจำในวันนี้คือ วัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ แล้วสามารถนำมาใช้ได้โดยตรง วัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ แล้วสามารถนำมาใช้ได้โดยตรง และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน teacher ขอให้ student หมั่นดูแลรักษาสุขภาพ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้ในทุกๆรายวิชาอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next clip.